สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เอ็มสวัสดีพี่ FC ทุกๆท่านนะครับ บรรยากาศล่าสุดตอนนี้นะครับ ที่หน้าบ้านลุงพลก็ ลุงก็เข้าบ้านพักผ่อนแล้วนะครับ ลุงกับป้า นี่ เก็บบรรยากาศให้ดูนะครับ ก็จะมีรถสัญจรนะไปมาวันนี้ก็มีงานนะครับ มีงานอยู่ ในบ้านนะครับ รถน่าจะวิ่งทั้งคืนนะครับ วันนี้ นี่ครับบรรยากาศตรงลานปู่ปาริจิตนะครับ องค์ปู่ปาริจิต ยามค่ำคืนนะครับ เปิดแฟลชสักหน่อยเปิดแฟลชเปิดแฟลชแล้ว นี่ครับ ปู่ปาริจิต เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ MU9 Channel นะครับ เก็บบรรยากาศให้ดูนะครับ เดี๋ยวเดินไปตรง พระพุทธชินราชนะครับ แล้วก็ แม่ย่าสุรพีนะ เดี๋ยวเดิน ดูความเรียบร้อยด้วยนะครับ วันนี้มีงานนะครับ น่าจะวิ่งกันทั้งคืนนะครับ วันนี้รถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ นี่เป็นบรรยากาศที่ ลานพระพุทธชินราชนะครับ องค์ปู่ฝั่งข้างหลังนะครับ นี่ครับมีแสงนะครับ แสง มีงานนะครับ น่าจะเป็นหมอลำนะครับ ได้ยินแล้วน่าจะเป็นหมอลำ ไม่ใช่ปรากฏการณ์นะครับ เป็นแสงของหมอลำนะครับ แสงของหมอลำ ปรากฏการณ์ก็ไปช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็นก็เห็นหลายๆช่องนะครับ ถ่ายได้ นี่ก็เป็นปู่ปาริจิตนะครับ เก็บบรรยากาศมาให้ดูนะครับ ช่วงเย็นนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ไว้แจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญสำคัญนะครับ นี่ก็เป็นประเด็นนะครับ วันนี้เมื่อวานนะครับ หลังคานะครับ หลังคาก็ไม่ได้ถาวรนะครับ พร้อมเคลื่อนย้ายนะครับนี่ครับ ไม่ได้เทปูนนะครับ ตรงนี้พร้อมเคลื่อนย้ายได้ตลอดเวลานะครับ แค่เอามาครอบไว้นะครับ ไม่ใช่สร้างถาวรนะครับ ที่เป็นประเด็นข่าวเมื่อวานนะครับ นี่นะครับ ก็ดูด้วยนะครับ ดูด้วยนะครับ ว่าอันไหนเป็นสิ่งปลูกสร้างถาวรนะครับ ซึ่งทนายสมเกียรติก็ได้ไลฟ์สดไปนะครับ เมื่อสักพักที่ผ่านมานะครับ ก็ได้พูดถึงเรื่องนี้อยู่นะครับ เรื่องหลังคาของพระพุทธชินราชนะครับ นี่ครับเสียงมอไซค์น่าจะทั้งวันทั้งคืน น่าจะทั้งคืนนะวันนี้เพราะมีงานนะครับมีงาน วัยรุ่นก็น่าจะมากันเยอะนะครับ ตรงแม่ย่าโสระพีนะครับ นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ เป็นสถานการณ์ล่าสุดที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ นี่ครับมีหมอลำนะครับ ไฟหมอลำ อากาศก็ อบอ้าวนิดนึงนะวันนี้ก็ร้อนๆหน่อยนะครับ อากาศที่กกอกนะครับ มีองค์ปู่นะครับ องค์ปู่ยามค่ำคืนนะครับ ก็เก็บบรรยากาศมาให้ดูนะครับ แล้วลุงกับป้าก็เข้าไปพักผ่อนแล้วนะครับ คงเหนื่อยจากการเดินทางนะครับ มอไซค์ใครมาเนาะ อ๋อ เลี้ยวเข้าร้านค้านะครับ ป้าคำใสก็ยังเปิดร้านอยู่นะครับ นี่ครับแสงไฟนะครับ แสงไฟที่อยู่กลางบ้านนะครับ มีงานบุญแจกข้าวนะครับ ที่เท่าที่ได้สอบถามบ่าวต้อยแล้วนะครับ เป็นบุญแจกข้าวนะครับ วัยรุ่นครับ <laughs> วัยรุ่นก็น่าจะทั้งคืนครับวันนี้ นี่ครับ บรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ ก็เดินตรวจความเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่คืนนี้น่าจะได้ยินทั้งคืนนะครับ เสียงมอเตอร์ไซค์ ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่บ้านลุงพลนะครับ นี่ฝั่งนู้นก็มีวัยรุ่นนะครับ มีวัยรุ่นบางกลุ่มนะครับ นั่งอยู่ร้านค้า คลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะครับ ที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ นี่ครับก็มีรถสัญจรนะครับ ตอนดึกๆนะครับ ดึกๆดื่นๆก็จะมีรถสัญจร วันนี้น่าจะทั้งคืนนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ MU9 Channel นะครับ อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปสำคัญสำคัญนะครับ ของทางช่องของเรานะครับ ก็รอดูข่าวนะครับ รออัปเดตข่าวอย่างเกาะสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ ว่าจะมีอะไรอัปเดตคืบหน้าหรือเปล่านะครับ ถ้ามีความคืบหน้าอะไรเดี๋ยวเอ็มจะทำคลิปขึ้นมาให้ดูนะครับ รอบดึกถ้ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ถ้าไม่มีก็เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ นี่บรรยากาศล่าสุดนะครับ สวัสดีครับ